ก็สวัสดีนะครับนักลงทุนทุกท่านนะครับ ก็ หยุดไปนานนะครับเป็นประมาณสักสองสัปดาห์นะครับก็คือเป็นช่วงเทศกาลก็เลยไม่ได้มาไลฟ์ ให้ดูกันนะครับสำหรับผ่านไปสองสัปดาห์นะครับ ทีนี้ ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราเราไม่ได้ไลฟ์แต่ว่า อี เอ มันก็ทำงานตลอดนะครับ ช่วงสงกรานต์มันก็ไม่ได้หยุดมันก็ทำงานทุกวันนะครับ ทีนี้ตอนนี้เราก็ ผ่านมา สัปดาห์ที่เจ็ดแล้วนะครับ อ่าเป็นวีคเจ็ดแล้วนะครับตอนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า อี เอ จะทำงานเป็นยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยหลายๆคนก็ ต้องการดูผลงานว่า มันจะบวกหรือมันจะเป็นยังไงนะครับ มันจะบวกหรือมันจะลบหรือมันทำอะไรอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวเราดูผลกำไรผลมวลรวมก่อนนะครับว่าสัปดาห์ สองอาทิตย์ที่ผ่านมามันมันเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับ อี เอ นะครับเดี๋ยวเราไปดูผลผลงานของมันก่อนเลยนะครับ เราไปดูภาพรวมของมันเลยนะครับสำหรับ การเข้าออเดอร์ของ อี เอ นะครับ อ่า all history นะครับ โอเคนะครับ ก็ตอนนี้เองเรา ทำกำไรมาที่ห้าสิบเหรียญเลยนะครับ ก็ ตอนต้นเดือนที่เราไลฟ์ล่าสุดก็บวกมาสี่เหรียญคือตอนนี้ยังไม่สิ้นเดือนนะครับก็ อี เอ ทำกำไรมาให้เราประมาณสี่สิบห้าเหรียญแล้วนะครับ ผ่านไปประมาณสักสามสัปดาห์นะครับก็เหลืออีกอาทิตย์หน้าอาทิตย์หนึ่งก็จะก็จะครบสี่สัปดาห์ในเดือนนี้นะครับก็ยังมีโอกาสก็ยังมีเวลาให้ อี เอ ทำงานเพื่อที่จะสร้างผลกำไรให้กับเราต่อไปนะครับ อ่าทีนี้เรามาดูว่า แต่ละคู่เงินมันทำงานกันยังไงนะครับ สัปดาห์ที่แล้วมี อ่า สองสัปดาห์ที่แล้วนี่มันมันทำงานกันยังไงนะครับทำไมมันมีกำไรขึ้นมาให้เรานะครับ ทีนี้เราไปดูคู่เงินของ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี เลยนะครับ ก็ ย้อนไปดูว่ามันมันเข้าออเดอร์ยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูก่อนนะครับ ก็ เอ่อวันพฤหัสก็เข้าไปสองออเดอร์ให้เรานะครับก็คือเข้าตรงนี้แล้วก็ test ตรงนี้แล้วก็ คือ อี เอ เราเนี่ยกินทั้งบนทั้งล่างนะครับขึ้นก็กิน ลงก็กินนะครับไม่ได้ไม่ได้มันไม่ได้เกี่ยวว่าตลาดคุณจะไปยังไงนะครับมันเป็น อี เอ ที่ เอ่อกินทั้งบนทั้งขึ้นทั้งลงนะครับตัวนี้ นี่ก็ เข้าออเดอร์ตรงนี้ครับก็ไป take นะครับก็คือสมมตินะครับสมมติถือว่าสมมตินะครับอาทิตย์ที่แล้ว อ่าทีนี้เราย้อนไปดูอีกอาทิตย์ก่อนหน้านั้นนะครับ ก็ช่วงตอนช่วงสงกรานต์ก็มี ดึงนิดหน่อยครับมีการลากขึ้นไปนิดหน่อยครับก็ไม่เป็นไรก็ถือเป็นเป็นเป็นการทำงานที่ smooth นะครับแบบนี้ นี่ก็ take ลงมานะครับแล้วก็ take ขึ้นไปนะครับ หลายคนก็อาจจะดูงงๆแต่ก็ไม่เป็นไรครับก็น่าจะงงๆกันอยู่แล้วแหละ <laughs> ว่าการทำงานของ เอ มันมันมันทำงานหลาย มันไปทำงานหลายหลายพอร์ตนะครับหลาย ก็คือคือเราเราเปิดสี่พอร์ตด้วยกันเออเราเปิดสี่ สี่ terminal แต่พอร์ตเดียวนะครับมันก็เลยทำงานค่อนข้างจะทำงานเกือบทุกวันนะครับให้มันหมุนเวียนไป อ่ะทีนี้เราไปดูผลงานของของมันเลยนะครับว่า อ่ามันมีผลกำไรเท่าไหร่สำหรับ อี ยู อาร์ เอ ยู ดี สำหรับสำหรับที่ผ่านมานะครับ แล้วก็เข้าไปไปดูตัวมันเลยนะครับ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะครับ โอ้ตั้งแต่ run มาครับ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี สร้างกำไรให้เราประมาณเจ็ดสิบหกเหรียญนะครับ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหกเหรียญเลยนะครับตัวนี้ เราไปดูว่ามันมันลากมันอะไรไหมนะครับก็ ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานนะครับก็ลากมาถึงยี่สิบเหรียญเองนะครับสิบถึงยี่สิบเหรียญเองก็คือเป็น เป็นการเข้าออเดอร์ที่ที่ดีเพราะว่าถ้ามันลากเยอะเนี่ย มันก็จะดูเป็นน่ากลัวหน่อยสำหรับคนที่ยังไม่รู้จัก อี เอ ดีนะครับแต่ช่วงสองเดือนที่ผ่านมานี่มันมันทำงานได้ได้โอเค นะครับถือว่าการทำงานของมันนี่สุดๆเหมือนกันนะครับ เจ็ดสิบหกเหรียญนะครับ สำหรับ อี ยู อาร์ เอ ยู ดี นะครับ เอ่อ เอ ยู อาร์ ยู เอส ดี นะครับพูดผิดนะครับ อ่ะทีนี้เราไปดู เอ่อ คู่เงินอื่นต่อนะครับ ก็จะมี อี ยู อาร์ นะครับ อี ยู อาร์ เอ ยู ดี นะครับ อี ยู อาร์ เอ ยู ดี นะครับ ตัวนี้ เราเราดูผลงานของมันก่อน อี ยู อาร์ เอ ยู ดี เนี่ย คือกรอบมันจะกว้างนะครับกรอบจะกว้าง คือ test test นิดนึงครั้งหนึ่งเนี่ยกินถึงห้าเหรียญเลยนะครับ แต่ถ้าถ้าถ้ามัน sideway อย่างเงี้ยมันจะไม่เข้ามันจะไม่เข้าออเดอร์เพราะว่า มันจะต้องใช้หลักการของ ซี ซี ไอ นะครับให้มันวิ่งอย่างเงี้ยมันถึงมันยังจะเข้าออเดอร์ให้เรานะครับ มันอาจจะเข้าไม่บ่อยนะครับสำหรับ อี ยู อาร์ เอ ยู ดี นะครับก็ สองที่ที่ผ่านมาก็เข้าน่าจะเข้าสองออเดอร์นะครับ ไม่เข้าสองออเดอร์ก็คือตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่ามันมันเข้าตรงตอน ซี ซี ไอ มันมันวิ่งก็จะวิ่งไปตาม ถือว่าแม่นครับถือว่าแม่น สำหรับ อี ยู อาร์ เอ ยู ดี นะครับ นะครับแม่นนะครับ เข้าสองออเดอร์แต่ว่ากินน่าจะเป็นเกือบสิบเหรียญมั้งครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดู เราไปดูตัวมันเองก่อนครับว่ามันมันทำมันมันสร้างกำไรให้เราประมาณเท่าไหร่ ก็เข้าไปดูที่ อี ยู อาร์ เอ ยู ดี นะครับ โอ้ สร้างกำไรให้เราสามสิบเจ็ดเหรียญเลยนะครับเนี่ยครับ ก็ถ้าที่พูดตรงก็ run ประมาณเกือบ เดือนนิดๆเกือบสองเดือนนะครับไม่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 ถึงสองเดือนครับเดือนครึ่ง อี ยู ไอ ยู ดี ก็คือหลังๆก็เข้าเข้าแม่นครับนะ ออเดอร์เดียวก็กินไปถึงหกเหรียญเลยนะครับเนี่ยแปดเหรียญนะครับสองออเดอร์เห็นไหม นะ เข้าแม่นครับถ้าตลาดมันดีมันก็จะมันก็จะ ไม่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 ลากนะครับแต่จริงมันจะมีช่วงลากอยู่แต่เราก็ค่อยไปดูกันอีกทีนะ อาจจะมีบ้างแต่ก็ถือว่าผ่านนะครับถือว่าผ่าน อ่าทีนี้เราไปดู คู่อื่นๆต่อนะครับ ก็ อี ยู อาร์ เอ ยู ดี นะครับคู่เงินแล้วก็เราไปดูคู่เงิน ยู ดี ซี แคท เอ่อ U เอ่อ ยู ดี ซี แคท ก่อนก็ได้ครับ ก็ ซี ดี ซี แคท เนี่ยค่อนข้างจะเข้าออเดอร์ยากนะครับแต่มันก็ก็แม่นนะครับ เดือนหนึ่งอาทิตย์หนึ่งอาจจะเข้าครั้งหนึ่งแต่มันก็ น่าจะ รอสัญญาณที่มันชัวร์นะฮะ คือระดับ อี เอ มันก็ให้มัน คือเราร้านไหนมันให้ให้มาช่วยกัน ทำกำไรนะครับ คือ เราเปิดพอร์ตพอร์ตเดียวแต่เรา run หลาย terminal ก็มันก็จะช่วยกันสร้างกำไรเราเกือบทุกวันนะครับ เกือบทุกวันเลย ก็อันนึงไม่เข้าอันนึงก็จะเข้านะครับ เกือบทุกวันก็จะเป็นการลงทุนแบบ passive income ก็จะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับแต่ทีนี้ก็เข้าออเดอร์หนึ่งครั้งแล้วก็เจอ take เข้าไปนะครับโอเคเราไปดูกำไรของมันเลยเลยดีกว่านะเพราะว่ามัน น่าจะเข้าออเดอร์เดียวสำหรับสัปดาห์ที่แล้ว ว่ามันสร้างกำไรให้เราหรือเปล่าครับ อี ยู อาร์ ซี แคท นะครับ โอ้ก็แปดเหรียญครับ สร้างกำไรมาเราแปดเหรียญก็ ถือว่า ก็โอเคนะครับถ้าเรามี terminal ถ้าเรามีพอร์ตเยอะๆเนี่ยแปดเหรียญเนี่ยคูณเข้าไปเลยฮะ เป็นร้อยนะฮะ แค่แปดเหรียญนี่อย่าประมาทนะครับสำหรับการทำงานทำฟาร์ม อี เอ นะครับเพราะมันจะวิ่งวิ่งอย่างเร็วนะครับมันจะ มันเหมือนเราเปิดร้านอ่ะเมื่อเราเปิดร้านอาหารสักเอ่อ ร้อยร้านกำไรร้านละสิบสิบร้านละพันอย่างเงี้ย ก็คูณเข้าไปฮะนั่นแหละกำไรของเขานะ สำหรับการทำฟาร์ม อี เอ นะครับ โอเคเราไปดูคลื่นต่อนะครับ ก็จะมี ยู เอส ดี เจ พี วาย นะครับ ยู เอส ดี เจ พี วาย ก็ผลงานเป็นไงบ้างครับเราเข้าไปชมมันหน่อย โอ้ ยู เอส ดี เจ พี วาย นี่สัปดาห์ที่แล้วนี่นิ่งเงียบเลยนะฮะ น่าจะเกิดปัญหาอะไรหรือเปล่าเนี่ย ยู เอส ดี เจ พี วาย อืมอืมอืม ยู เอส ดี เจ พี วาย เงียบนะครับ ก็ สัปดาห์ที่แล้วไม่เข้าแต่สัปดาห์ก่อนเข้าอยู่นะครับหนึ่งออเดอร์นะฮะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปดูผลงานมันกันนะฮะตรงนี้ ยู เอส ดี เจ พี วาย นะครับ อ๋อก็บวกมาให้เราหกเหรียญเหมือนกันนะครับก็แปดหกก็ถือว่า โอเคครับเพราะว่าเราไปเน้นที่ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี แล้วก็เอ่อมากกว่านะครับว่า อี เอ แต่นั้นมันจะวิ่งทุกวัน โอเคเราดูภาพรวมไม่เฉยนะครับ ก็ ดูคู่เงินต่อไปนะครับ เอ ยู อาร์ เอ ยู ดี ยู เอส ดี นะครับ เอ ยู เอ ยู ดี ยู เอส ดี นะครับก็ไปดูว่ามันมันทำงานยังไงบ้างอาทิตย์ที่แล้ว ครับ เอ ยู อาร์ ยู เอส ดี ก็เข้าไปหนึ่งออเดอร์นะฮะตัวนี้ หนึ่งออเดอร์ก็ ตลาดอาทิตย์ที่แล้วก็ค่อนข้างที่จะ มันก็วิ่งอย่างนี้ตลอดครับตลาด forex เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยววิ่งเดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ออเดอร์หนึ่งก็ เยอะครับ ถ้ามันมีผลกำไรก็คือถือว่าเยอะนะครับโอเคเราไปดูมันด้วยนะว่ามันเป็นยังไงบ้าง ดูว่าผลงานมันนั้น โดยรวมนะเราดูภาพรวมว่า ดูภาพรวมว่ามัน สร้างผลกำไรให้เรายังไงนะครับ อี ยู อาร์ เอ ยู ดี โอ้โหก็แปดเหรียญนะครับก็คือทำงาน ไอ้คู่เงินข้างหลังพวก ซีแคทพวกอะไรทำงานตามมาตรฐานของมันนะครับก็คือ บวก ก็มีเข้าบ้างเข้าออเดอร์เข้าอะไรเงี้ยก็คือเป็นการ รวบรวม การนำเงินแต่ละชิ้นมารวมกันให้มันเป็นผลกำไรยอดกำไรนะครับ สมมติว่าคู่เงินนี้ได้กำไรเท่านี้ก็จะรวมกันไปในในพอร์ตนี้นะครับ ในแต่ละพอร์ตทีนี้ ก็ประมาณสักเดือนหน้าเราก็จะเปิด เปิดพอร์ตอีกนะครับก็คือเปิด ก็คือเอา อี เอ อีกพวกหนึ่ง มา run นะครับก็คือเดี๋ยวเราก็ติดตามกันไป ซึ่งตอนนี้ อี เอ เรามีมีหลายตัวมาก กำลังทดสอบอยู่ใน ระบบอยู่นะครับ เดี๋ยวเราค่อยค่อยจะเปิดเผยกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็ให้เพื่อนๆก็ติดให้เพื่อนๆนักลงทุนก็ติดตาม ติดตามกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง โอเคนะครับทีนี้ อ่า เราดูภาพรวมเลยนะครับ ดูภาพรวมเลย ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย อ่า กำไรมันยังไงบ้างนะฮะ ก็ run มาก็สองเดือนสองสามเดือนนะฮะ ก็กำไรก็ บวกห้าสิบเหรียญแล้วนะฮะ เพราะว่าตอนแรกเราตัดขาดทุนไปตอนนี้มัน มันบวกกำไรมาอยู่ในแนวบวกแล้ว คือหลังจากนี้ไปเราก็ ติดตามว่ามันสร้างผลกำไรให้เรายังไงเดือนหนึ่ง จะสร้างอ่าจะสร้างผลกำไรให้เราเดือนละเท่าไหร่นะครับเดี๋ยววันอาทิตย์หน้า เราก็จะสรุปเดือนต่อเดือนนะฮะ คือเดือนที่แล้วเนี่ยเราได้สี่เหรียญเดี๋ยวเดือนเดือนนี้มันบวกมาห้าสิบแล้วทีนี้อาทิตย์หน้าเนี่ย สัปดาห์หน้าเดี๋ยวผมก็จะมามารีวิวว่าเดือนหนึ่ง ผลกำไรมันมันจะเท่าไหร่นะครับ เราก็จะเข้าไปดูในในระดับ period ว่า เนี่ย last month เนี่ย เดือนหนึ่งเท่าไหร่เนี่ยก็คือถ้าเราถ้าเราเข้าเข้าไปเข้าไปคลิกที่ last month ปุ๊บเนี่ย เราจะรู้ว่าเดือนหนึ่งเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยมันบวกให้เราถึงเจ็ดสิบเหรียญเลยนะครับเห็นไหมนี่ครับ ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามถึงวันที่ยี่สิบสี่ตรงเนี้ยมันบวกให้เราถึงเจ็ดสิบเหรียญนะครับ คือเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งที่ผมคาดหวังไว้จริงๆแล้วในที่ test กันเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณห้าสิบถึงเจ็ดถึงร้อยครับบางทีบางเดือนเป็นร้อยนะครับ ไอเนี้ยอีกที่หน้าเนี่ย ผมก็มันมันอาจจะถึงร้อยก็ได้นะครับ อีกอาทิตย์หนึ่งนะครับสำหรับ อี เอ จำพวกนี้นะครับ อี เอ พวกนี้ คือเราเราต้องดูไปเรื่อยๆครับระยะยาวสำหรับ อี เอ ว่ามันมันต้องรันอยู่ตลอดเวลามัน บางทีถ้าเราถ้าเรา backtest ไม่ดีหรืออะไรไม่ดีปุ๊บเนี่ยมันมันรวนทีเดียวปุ๊บหมดพอร์ตล้างพอร์ตเลยนะครับ แต่เนี้ยอ่าตอนเนี้ยผมเป็นบ่อยผม ผมสร้าง เอ มาแต่ผมผมเจอบ่อยครับประเภทเนี้ยเจอล้างเจออะไร ค้นหาอะไรมาเจ็ดห้าหกปีแล้วครับ โอเคทีนี้เราเราดู terminal command นะคือเราเรา run สี่พอร์ตนะครับให้เพื่อนๆได้เห็นว่า เนี่ยคือการหลักการทำงานของ อี เอ ของจริง run จริง เซิร์ฟเวอร์จริง อี เอ จริงทำงานจริงนะฮะ โอเคทีนี้เราไปดู MyFXBook นะครับว่า เป็นยังไงบ้างอ่ะโอเคผม refresh หนึ่งครั้งนะครับเพื่อให้มันให้มันเปลี่ยนเป็นวันล่าสุดนะครับ ก็ อี เอ เอ เอฟ ศูนย์หนึ่ง นะครับเราเรียกว่า อี เอ เอฟ ศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็ กราฟ กราฟเริ่มสวยนะครับ ก่อนอื่นเลยเราไปดู ฝั่งนี้ก่อนนะครับว่า อ่าตรงนี้เรา run มาเจ็ด week คือเจ็ดสัปดาห์นะครับ ก็เงินฝากก็สามร้อยสามสิบเอ็ดเหรียญนะครับ profit ก็ห้าสิบแล้วนะครับตอนนี้บวกห้าสิบเหรียญแล้ว แล้วก็ equity ก็ก็คือบวกห้าสิบเหรียญก็คือรวมทุนทั้งทุนทั้งอะไรรวมกันนะครับ ทีนี้เรามาดูเปอร์เซ็นต์ ผลบวกนะครับเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เราบวกมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ คือตลาด Forex เนี่ยมันจะไม่เหมือนการฝากเงินหรืออะไรทั่วไปมันจะ บางทีเนี่ยมันมันบวกเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในไม่กี่เดือนนะครับ บางทีปีหนึ่งอาจจะเป็นยี่สองร้อยถึงพันก็มีนะครับบางคนนะครับ ทีนี้ตอนนี้เราเราบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เราก็ติดตามไปเรื่อย เรามาอยู่ในแดนบวกแล้วนะครับตอนนี้ก็การเทรดก็เป็นอัลกอริทึมนะครับ algo trader ก็คือใช้ เอ ทั้งหมดนะครับไม่ได้ไม่มีการใช้มือใช้อะไรนะครับก็ดอดาวเพื่อนๆก็ ใครมาดูแล้วดอดาวไหวไม่ไหวก็ก็พิจารณาเองนะครับผมไม่รู้ว่าดอดาวที่ผมไม่ไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่นะครับพวกนี้ โอเคเราบวกไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กราฟเราเริ่มสวยแล้วครับกราฟวิ่งนะครับ มีช่วงลากไปช่วงหนึ่งตรงนี้ครับมีหลุมเป็นหลุมนะครับเป็นหลุม ก็กราฟเริ่มขึ้นเริ่มสวยแล้วนะครับ อ่ะเราไปดู ตัวเทรดของมันอันนี้คือคือผลงานที่เราดู คือการเทรดแหละครับการที่มันเข้าออเดอร์ยังไงบ้าง บวกห้าบวกหกอะไรเงี้ย ก็คือ ถ้าเป็นเหตุการณ์ถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะถือว่าตลาดมันดีนะครับแต่ถ้ามันมันลากมันลากระยะแบบว่า ถึงแปดสิบห้าเงี้ยตลาดไม่ค่อยดีเห็นไหมครับมันวิ่งวิ่งไปถึง ศูนย์จุดสามสอง ก็คือมันเป็นระบบ martingale เราต้องเอาทุนเข้าไปให้มันหนาหน่อยเพื่อมันจะได้ทนในการ ในการในการลากนะครับ จริงๆเหล็กเกี่ยวกับโบรกเนี่ย ทำไมเราถึงใช้ระบบ Forex เพราะว่าระบบ Forex มันจะทำงานให้เราตลอดถ้าเราใช้โบรกบางโบรก มันจะหยุดเฉยๆนะครับมันจะไม่มันจะไม่ไม่ไม่เข้าต่อให้เรา คือผม test ประมาณสิบกว่าโบรกแล้ว มันจะไม่เข้าต่อให้เราถ้าเป็นระบบ Forex มันจะเข้าต่อให้เราเลย บางครั้งก็มีปัญหาเรื่องเรื่องของอินเทอร์เน็ตหรือว่าเรื่องของ ระบบไฟอย่างเงี้ยอันนั้นคือคือคือก็ช่วยก็ช่วยไม่ได้เพราะว่าบางทีเราไม่ได้อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ตลอดเวลานะตรงนั้นก็คือเป็นเหตุสุดวิสัย คือเราต้องยอมรับในความเสี่ยงได้หลายอย่างครับแต่ละ Forex เสี่ยงเสี่ยงทุกอย่างแล้วครับเสี่ยงทั้ง ไฟทั้งอะไรเอเสี่ยงทั้งหมดนะฮะ คือตอนนี้ ผ่านมาเราก็ สมมติครับสมมติ ก็ค่า swap เนี่ยไม่เราไม่ต้องสนใจเรามันนิดเดียวนะครับ swap เนี่ยอย่าไปคิดว่ามันจะเยอะมากมายอะไรนะครับ swap เราเอากำไรที่มัน จากตลาดดีกว่านะครับ ก็ถือว่า smooth นะครับ smooth เหมือนกัน เราไปดูอย่างอื่นบ้างไอ้ตรงนี้ก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูเหมือนเดิมนะครับว่า อะไรยังไงใครมีความรู้อะไรก็อธิบายหน่อยนะว่าจะเป็นยังคือค่าอะไรติดลบอะไรก็ไม่รู้นะตอนนี้ นะครับก็ไม่ทราบก็ไม่เป็นไรครับเราไม่ได้สนใจตรงนี้ อ่าลิกอะไรเนี่ยโอ้มีหลุมนะครับมีหลุม สลิมเพนะครับ ก็ อืม ครับ ก็ไม่มีอะไรครับ ก็คือตัวนี้เป็นการโชว์ผลงานของ อี เอ ว่า มันทำงานยังไงบ้าง มีผลกำไรเท่าไหร่ รันมาเท่าไหร่ แล้วก็มีกำไรกี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วต่อต่อไปเราก็จะ มาโชว์ อี เอ อย่างนี้เรื่อยๆนะครับ ให้เพื่อนๆได้ให้นักลงทุนได้ได้เห็นแล้วก็เข้าใจในการทำงานของ อี เอ นะครับ เผื่อมีคนสนใจก็ค่อย add ไลน์อะไรเข้ามานะครับ ตอนนี้เราไม่ได้ปิดกั้นเรา นักลงทุน แต่ขอให้นักลงทุนเข้าใจการทำงานของระบบ อี เอ ก่อนนะครับ เพราะว่าการใช้ อี เอ ต้องเข้าใจ อี เอ ด้วย ไม่ใช่ว่าเอาไปใช้แล้วไม่เข้าใจการทำงานของมันปุ๊บใช้มั่วก็โดนเขาพังนะครับ อี เอ เอาไปใช้ถ้าใช้ไม่เป็นหรือไม่ ใช้ไม่เป็นแล้วไม่เข้าใจ พังเหมือนกันนะครับ พัง อี เอ ในโลกนี้มีดีหลายหลายหลายที่ แต่ว่าการคนนำไปใช้คือยังไม่ดี นะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ อยากจะ ลงทุนก็ค่อยว่ากันนะครับ ก็ติดตามผลงานของเราไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ผ่านไป เกือบเกือบสามเดือนนะครับ ก็เดือนแรกก็ก็มีการขาดทุน คือเดือนแรกก็โชว์ขาดทุนก่อนเลย <laughs> นะครับ ก็กู้มาแล้วก็ตอนนี้มีกำไรนะครับ แล้วก็ต่อไปก็คาดหวังว่าจะต้องมีกำไรเรื่อยๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนก็ ติดตาม อี เอ ของเรานะครับ เราก็มี Facebook มีอะไรทั้งหมดนะครับ Facebook ก็ Auto Forex Farm นะครับ Facebook มีทั้ง Facebook YouTube นะครับ เพื่อนๆคนไหนอยากติดตาม ก็ เข้าไปกดติดตามแล้วก็กดไลค์กด Subscribe อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็มีทั้ง YouTube ด้วยนะครับ YouTube อะไรตรงเนี้ยนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอยุติการรีวิวเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เราเจอกันอีกสี่สัปดาห์หน้านะครับ ถ้าผมว่างก็จะไลฟ์ทุกสัปดาห์ให้ยูทูบได้เห็นการทำงานของมันว่า สัปดาห์หนึ่งมันจะเป็นยังไง เดือนหนึ่งเป็นยังไงนะครับ ปีหนึ่งจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราเจอกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ